น้ำเดือดครับต้มจืดอีกแล้วครับ เห็ดหอม หมูยอมีอยู่ ใส่ไปเลยครับ ผงนัว ปรุงรสใส่ไปเลยครับ ชัว ใส่ผักครับ มือล้างแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานเตรียมพร้อมครับ <laughs> ใส่ไปเลยผัก ใส่ให้หมดใส่ให้หมด เดี๋ยวก็ยุบ หมูสับปรุงเรียบร้อยแล้วครับ เทียมพริกไทยรากผักชี ใส่เลยครับ หมดเลย ไม่เก็บแล้ว หมดเลยครับ เต้าหู้ไข่ ใส่ไปเลยครับ เสียดายรสชาติ ร้อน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  สุดยอดน้ำล้างครก สุดท้าย ว้าว เนี่ยเป็นคนมากเลยเละ ต้นหอมผักชีตั้งโอใส่เลยครับ พริกไทยหอมหน่อย ปิดไฟ เทียมเจียวครับ หอมดี ล้างให้หมด เสร็จเรียบร้อย ต้มจืด หมูสับ เรียบร้อยครับไปทานกันครับ สวัสดีครับ